อื้อหือ วันนี้เราเข้าถึงเส้นทางที่น่าสนใจมากๆ กับนางเอกชื่อดังของวงการบันเทิงไทย อั้ม พัชราภาที่เป็นตัวแม่สวยครบสูตร และมีแฟนคลับติดตามทั่วประเทศ อั้มเป็นซุปตาตัวแม่ที่ยังคงสวยออร่าไม่เปลี่ยนแม้ว่าอายุก็มาถึง 46 ปีแล้วความสวย และความชิลของเธอทำเอาแฟนๆ ต้องสนใจเสมอ แต่ที่น่าสนใจอีกทางหนึ่งคือลุคและสไตล์แซ่บไม่ธรรมดาของอั้มที่เพิ่งเผยภาพโปรโมทแบรนด์เสื้อผ้าในเพื่อนรักล่าสุดทำเอาแฟนๆ ต้องสะดุดตากันเป็นแถวลุคธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ทำเลยนะดูชิลๆแต่ก็แซ่บไม่น้อยที่ปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตไปหลายเม็ดทำเอาแหวกอกลึกเกือบถึงสะดืออวดความหึงวับวับที่แวมแวมทำเอาแฟนๆ ต้องใจสั่นกันเป็นแถว แฟนคลับและเพื่อนดาราก็ไม่พลาดที่จะเข้ามากดไลค์และติดตามความสวยแซ่บของอั้มมีคอมเมนต์ตอบรับกันเทียบทั้งการต่อยกความสวย และความชิลของอั้มทำเอาเราไม่อาจหลุดได้จากความสวย และความแซ่บของอั้มได้ แต่ที่น่าสนใจอีกทางหนึ่งคือความสวย และความชิลของอั้มที่ไม่เพียงแต่เป็นตัวแม่สวยครบสูตรแต่ยังเป็นตัวแม่ที่มีความสามารถและความสำเร็จในวงการบันเทิงทำเอาแฟนคลับติดตามทั่วประเทศ อั้มเป็นตัวแม่ที่สามารถเป็นแบบฝันได้ของหลายๆ คนทำเอาเราไม่อาจไม่ติดตาม และติดตามความสวย และความชิลของเธอได้ และนี่คือที่ที่เราไม่ควรพลาดความสวย และความชิลของอั้มที่เป็นแบบฝัน และเป็นตัวแม่ที่สามารถเป็นแบบฝันได้ของหลายๆ คนทำเอาเราไม่อาจหลุดได้จากความสวย และความแซ่บของเธอได้อั้ม พัชราภาคือตัวแม่ที่สามารถเป็นแบบฝันได้ของหลายๆ คน